โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะฮะ ชาว YouTube นะฮะ โอเค มาแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ได้ติดตั้ง อ่า Prime โอ เอส นะครับ ลงเครื่อง อ่า พี ซี นะครับ ที่เป็นตัวนี้นะฮะ ซี พี ยู เป็น อ่า Core ทู Quad ใช่ไหมครับ Core ทู Quad cpu Q หกหกศูนย์ศูนย์ นะฮะ สองจุดสี่ จิกนะฮะ สี่ core สี่ thread นะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ การ์ดจอที่ใช้เป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ อ่า อ่า เอช ดี ห้าหกเจ็ดศูนย์ นะครับ แต่มันขึ้นแบบนี้นะฮะ Android มันมองเห็นเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เมนบอร์ดเป็น เอ่อ เป็น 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 G จี สี่ หนึ่ง นะฮะ จี สี่ หนึ่ง ก็คือใส่เป็น ดี ดี อาร์ สาม ได้นะครับ ดี ดี อาร์ สาม ได้ พอดีผมหาแรม สี่ จิก ไม่ได้นะครับ ก็ เอ่อ ได้แค่ตัวเดียวเนาะ ผมก็เลยใส่ สอง จิก หนึ่ง ตัว สี่ จิก หนึ่ง ตัว แรมมันเลยได้ ได้หกนะครับ แรมผมมันเลยมองเห็นหกนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ธรรมดาทั่วไปครับ สามร้อย จิกนะฮะ ฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ เอส เอส ดี นะฮะโฆษณามันเด้งมานะครับ เอาใหม่ อ่า Android เป็นเวอร์ชันเจ็ดนะครับ คือ Prime โอ เอส ตัวนี้มันให้ Android เวอร์ชันเป็น เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ root ให้เรียบร้อยนะครับ OpenGL อี เอส เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ทีนี้ไปดูเกม Cabal ครับ ผมโฟกัสที่เกมนี้นะครับ ผมได้ตั้งปุ่มเรียบร้อยเห็นไหมครับ มันจะบอกว่ากด เอฟ สิบ เพื่อ config นะฮะอ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีเสียงนะ พอดีมัน ผมไม่ได้ต่อเสียงนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่ อ้าว มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กราฟิกมัน ผมมันลื่นนะ ลื่นไหลนะครับ ลื่นไหลมากนะฮะ หกสิบ frame rate นะฮะ ผมเคยใช้โปรแกรม จับดูแล้วนะครับ มันจะวิ่ง หกสิบ frame rate นะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดแป๊บนึงนะฮะ เพราะผมต้อง ใส่รหัสผ่านนะครับ แป๊บนึง โอเคนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผม ทำนะครับ มันเป็นคอมอีกเครื่องหนึ่งนะฮะ ผมล็อกอินเครื่องนี้ ตำแหน่งก็อยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่เมือง อ่า Desert นะครับ โอเค ทีนี้ไปดู เอ่อ ผมขายของออกเนาะ บัดดี้ไอ โอ้โห คนเยอะมากนะครับ อืม เสื้อสองรูนะครับ ผมได้ตั้งปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มาลองคอมโบกันดูนะฮะ คือ ซี พี ยู ที่มันเป็น สี่ core เนี่ย ผมว่ามันแรงอยู่แล้วนะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเอาซอฟต์แวร์ตัวไหน มาจับมันนะฮะ ผมก็ลองลง หลายตัวเหมือนกันนะฮะ อย่างเช่น Lineage โอ เอส นะฮะ Lineage ที่เป็น X Android X แปดหกนี่แหละฮะ ไอตัวนี้ไม่ไม่ match นะครับ ผมลองละ เป็นบางเครื่องเนาะ นะครับ ต้องต้องลองดูนะครับ ว่า โอ เอส Android เนี่ยมันมีเยอะนะครับ ลอง ต้องลองเอามาใช้งานดูนะครับ สามสิบกว่า combo แล้วนะฮะ ผมเล่นมือถือไม่เคยกดได้แบบนี้นะ อันนี้คีย์บอร์ดผมยังมันยัง มันยังสูงไปนะฮะ คือถ้าคีย์บอร์ดดีๆกว่านี้เนี่ย น่าจะได้เยอะกว่านี้นะผมว่านะ สี่สิบสี่ combo ผ่านไปครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำ combo ได้เท่าไหร่นะ เอาเท่าไหร่ดีครับ ยังนิ่งอยู่ โอเค แปดสิบเจ็ด combo นะครับ ที่ผมทำได้เนาะนะที่ดูจากคลิปนะฮะ พอดีหยุดหายใจนิดนึงนะครับ <laughs> โอเค แปดสิบเจ็ด combo นะครับ ก็ เล่นในมือถือ คือผมไม่ มันไม่แรงขนาดนี้นะ มือถือผมนะฮะ ก็ มาเล่นจากตัวนี้นะฮะ ก็ โอเคนะครับ ดูจาก combo นะ ผมว่ามัน เอ่อ ลื่นไหลนะครับ ลื่นไหลเลยตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ แต่ถามว่า ซี พี ยู ตัวนี้มันก็ยังไม่ได้แรงอะไรมากมายนะฮะ เป็นแค่ Q หกศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น ซี พี ยู รุ่นเก่า ผมลองเอาโปรแกรมบันทึกหน้าจอมาใช้งานแล้วมันใช้งานไม่ได้นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ติดที่ ซี พี ยู มันนะฮะ มันไม่ไหวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะโอ้นานเหมือนกันนะนี่เก้านาทีนะครับ โอเค สเปคตามนี้นะฮะใครติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามผมได้นะฮะ จะดาวน์โหลดยังไง พิมพ์เข้ายังไงเนี่ย หรือว่าลองกลับไปดูลิงก์ ไอ ดู คลิปเก่าที่ผมแนะนำก็ได้ครับ Prime โอ เอส นะครับ เป็นโหลดพิมพ์ใน Google แล้วก็เข้าไป search ในเน็ตแล้วก็ดาวน์โหลดมาดูนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ จะบอกว่าดีใจมากนะฮะ เอาคอมเก่ามาเล่นเกมแบบนี้ได้นะครับ โอเคสำหรับคนงบน้อยนะครับนะ โอเคครับ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ